กินอะไรคะ
เตรียมผัดปลาร้า
อืม พูดสิคะแนะนำที่ว่าตัวเองกินอะไร พูดสิคะแนะนำสิว่าน้องหนูนากินอะไรคะ
หมูทอด อืม
สตอ
สตอ
อืม
ผัก
อืม
อัมผัก
อืม
มันก็เลยผัก
เหมือนกันเลยผักอืม น้องหนูนาแนะนำแล้วแล้วเอานี้อะไรคะ
ปลาร้า
อืมน้ำจิ้มปลาร้ามีอะไรคะส่วนผสม
อืม
ข้าวคั่ว
โคโค่
น้ำมะขาม
น้ำมะขาม
น้ำตาล
น้ำตาล
เดี๋ยวมันหก ซีอิ๊วขาว
อืม
เอาพูดสิคะซีอิ๊วขาว
ใช้เขา
อืมน้ำปลาร้านิดนึง เอาน้ำปลาร้านิดนึงพูดเลยเดี๋ยวน้ำมาเอาทิชชู่ให้ น้ำปลาร้านิดนึงค่ะ
กุ้งกุ้ง
อืม อืม
อืม
อ่ะเดี๋ยวมันเป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวมันมาค่ะเดี๋ยวมันมาอืม เดี๋ยวมันมาโอเคเดี๋ยววิลเลียมโอนเดี๋ยวซีมอนมาทำให้ อร่อยไหมคะ อืม เอาข้าวเหนียวด้วยไหม มาข้าวเหนียวให้อ่าข้าวเหนียวด้วย โอเค มาม่าไม่อยากให้หนูกินข้าวเหนียวเยอะ เดี๋ยวหนูง่วงนอนมันมาม่า กินข้าวข้าวเหนียวเลอะไม่มีดั้งเหมือนมาม่าเลย ไม่เป็นไรหรอกโตขึ้นก็ไปทำได้จมูกใช่ไหมอืม อันนี้ข้าวเหนียวนะคะอันนี้โตมอดนะคะแล้วก็หมูกินหมูด้วยค่ะ อืม ไปกินหมูด้วยได้ไหม อืมไปเมืองไทยจะกินอะไรเอ่ย ไปเมืองไทยหนูจะกินอะไรคะ
มามาไว้ป๊าป๊า
ป๊าป๊าไปทำงาน เดี๋ยวป๊าป๊ากลับมา โอเค
มา
อือ ทำไมคะ
มาม่าก็ทำงาน
อืมมาม่าก็ทำงาน
หนูแล้วก็ทำงานดอยกิ
อ่าหนูนาก็ไปทำงานที่ดอกิจ <laughs> โอเคค่ะ ใช่ค่ะหนูไปโรงเรียนนี่แหละหนูไปทำงานที่ดอกิจอ่ะเอามากินก่อน อันนี้สตอกินไหมสตอ
มามามาเรียนที่หมอกัน
เออแม่ท้องร้องนางว่า สตอเอาป้าสตอป้า กินสตอไหมเนี่ยล่ะ กินอ่ะโอเคสตอ อ่ะยกให้ป้าป้านะนะดูนี่คือสตอทำไงสตอค่ะสตอเหม็นอันนี้เปลือกมันอันนี้เปลือกมันอ่ะกิ้มสตอกิ้มไหม กิ้มเออ อ่ะมาเลยอ่า อืมสตอพูดสิคะสตออร่อยไหม รสชาติอร่อยไหมสตอ อืม เอาหมู เอาหมูด้วย อ่ะโอเคเอาหมูด้วย อืม อืม อืมเก่ง อืม ดูตุนตุน แล้วมาตรงนี้เอ๊ะไปตรงนี้ โอเค อ่ะจะดูตุนตุนอ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆถ้างั้นไม่ทำให้อ่ะ นั่งดีๆนะ มันไม่ทำให้นะ มันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย อืม
กินกินกินเจ้าคนหนุ่มเหรอ
อืม เดี๋ยวมันมา อ่ะเดี๋ยวมาทำให้ค่ะอ่ะดูตุนตุนกินข้าวไปก่อนนะมาทำให้แป๊บหนึ่งโอเค อืม
Jag måste inte min, måste inte min tum tum.
อะไรนะคะ
Måste inte min tum tum.
อินตามินตุนตุนไม่ใช่การ์ตูนหนูไม่ใช่การ์ตูนหนูค่ะ พูดสิลูกไม่ใช่การ์ตูนหนู
Passa inte min tum tum.
อืม ไม่ใช่การ์ตูนหนู อืม อืม
Tum tum.
อืม เอามาเปิดตุนตุนให้ ทีวีมันก็เป็นบ้าไปเรื่อยเปื่อย โอเค อ่ะโอเค
Nej.
อืมตุนตุนหนูมาแล้ว
Nej.
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันนอนอยู่ตุนตุน โอเค เอาอีกเปล่า
Nej, det är mest roligt.
อืมมัสลูวี ดูแต่ตุนตุน
Jag vet inte om jag rolig.
เอานั่งดีๆ
Ja.
อืม เออคุณเอาสตอเอายกมือให้ยกให้ป้าป้านะนะซินี่คือสตอค่ะทำดูสิสตอ กินสตอมันเหม็นสตอนี่ความหมายของสตอคือกลิ่นมันเหม็นแต่มันก็บอกว่ามันไม่เหม็น
Pet.
อืมมันเผ็ดอ๋อน้องนาบอกเผ็ดเหรอสตอมันเหม็นมันเผ็ดด้วยใช่ไหมคะ มาม่ากินสตอเยอะมาม่าก็เลยรู้คำว่าสตอตอนมาม่าเป็นสาวนะมาม่าไม่รู้เรื่องนะคำว่าสตอคืออะไรมาม่าก็พูดตามเขาว่าสตอสตอแต่พอมาม่ามาอยู่สวีเดนเนี่ยมาม่ากินสตอเยอะ มาม่าก็เลยรู้คุณสมบัติคำว่าสตอ สตอก็คือกลิ่นมันเหม็นมันก็ยังสตอมันก็ยังตอแหลว่ามันกลิ่นมันไม่เหม็นเข้าใจไหม โอ้ป๊าป๊าบอก
Timing, timing, timing.
อืม ได้เหม็นอืมป๊าป๊าบอกเหม็นเหม็นเหม็นมาม่าก็บอกไม่เหม็นไม่เหม็นที่ไหนได้สตอมันเหม็น เออเออโอ้นี่แหละที่มาของสตอ
Timing.
อร่อยกินได้ เอาตอมอดก็ได้ ตอมอดได้นี่ โอเค เอาหล่นแล้วไม่เป็นไรค่ะหล่นแล้วไม่เป็นไร ช่างมันนา
มาถึงแรกจะเดินเสียหนูนะ
อ๋อมันโดนเสื้อหนูนะ <laughs> มันโดนเสื้อหนูนะ อ่าโอเค กิ้มก็ได้ลูกจะเอาซ่อมอันนี้หยิบอย่างนี้ก็ได้ค่ะมันกิ้มไม่ได้ลูก อ่ะ อืมโอเคอันดีๆโอ้เอาดีๆ อืม อืมคุณ เคี้ยวได้ปะอืม อืม อืมกินหมูด้วยค่ะลูก กินหมูด้วยเร็ว กินหมูด้วย อ่ะเอามากินให้เอาหมูเลยอืมอืมอืมกินเองทำเอง
Mm.
โอ้ย นานๆทีถ่ายนานๆถ่ายนานๆเพราะว่าน้องหนูนาไม่ค่อยได้อยู่บ้านแฟนคลับน้องหนูนาป้าป้านานะบอกโอ้ยถ่ายน้องหนูนานันโดนให้เบิ่งในยายนี้ คอยคิดฮอดลูกสาวคอยถ่ายน้องหนูนาให้เบิ่งเนี่ยโอ้ยมีแต่คน ว่าให้แม่
อร่อย
คิดฮอดลูกให้น้องหนูนาถ่ายลูกให้เบิ่งโดนๆแน่
อร่อย
อืมอร่อยค่ะลูก มาม่าก็ซื้อเสื้อเด็กมาใส่
Fyra, fyra, sex, fyra, fyra, sex, fyra.
จ้า
Fyra, sex, fyra.
อืม น้องนาพูดสิคะจานสวยไหมคะ จานกินข้าวน้องหนูนาสวยไหมสวยเป็นซุปเปอร์แวร์ สวยกินข้าวแล้วอาหาร
Mamma,
หืม
på väg på
โอเคเสื้อน้องหนูนาก็สวย ใช่ไหม
Fönstret kommuna är köttom
ชอบดมชอบชอบอ่าล่มมั้ยเหรอ ซื้อล่มมั้ยเหรอ อ๋อชอบปะซื้อ ชอบ
Mamma, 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 det fanns mig med fönstret.
อืมฝนตกโอเคซื้อร่มให้หนูใหม่ฝนตก โอ้ยแม่กับแม่เป็นหวัดได้หนองนะหูก็อื้อตึงได้ลูก กินอะไรอีกคะ เอาหมูเอาหมูนะเอาหมูนะ โอเค ไม่เอาหมู เอาระวังระวังโอ้ยเอาเข้าปากให้ดี อืมอืม เอากินดีๆอืม เอากินดีๆ อืม อืม เอากินดีๆกินก็กินไปอย่าเพิ่งทั้งกินทั้งดูเลยนะโอ้เบื่อจังเลยว่ะ ฮึ ทั้งกินทั้งเบิ่งการ์ตูนเออเจ้าสิอิ่มดอกเมื่อมือยังทำหรอข่อยกับลูกข่อย แม่กับลูกมือมือหนึ่งบ่มีหยังอยู่นำกันหาแต่แนวกินคิดหาแต่แนวกิน <laughs> อันเบียดอยู่น้ำยังคัก เฮ็ดแนวกินไว้ให้ หาแต่แนวกินได้พ่อแม่ดู เฮ็ดห้างเทียบเป็นสามชั่วโมงพุ่นเด้ค่ะเฮ็ดอาหาร มื้อนี้ เฮ็ดบั้นให้กินแหน่เฒ่าบ่ล่ะผัวข่อยเฮ็ดอาหารหลายๆไว้อันนี้จ้ะ สี่ห้าอย่างจัง ปานบุฟเฟ่ต์ เมียเฮ็ดอาหารให้ผัวกับลูกกินหั่น อยู่นี่มันไปหาซื้อเขากินมันบ่มีคือนำบ้านเฮาเด้พี่น้องมันสิย่างไปซื้อร้านนั้นร้านนี้ก็บ่ได้ บ่มีอาหารตามใจเฮา ต้องทำเอง คนอยู่เมืองนอกมันก็เลยเฮ็ดอาหารเป็นซุอย่างอยู่เมืองไทยข่อยมันสิเฮ็ดเป็น ข่อยบ่แม่นว่าข่อยสิมาเก่งเรื่องอาหารคักเด้ มาอยู่เมืองนอกต้อง เสาะแสวงหาทำเป็น จานสวยยิ่งทำอาใส่กับส้มตำยิ่งจะอร่อยทั้งส้มตำอร่อยมองเห็นจานจานก็ยิ่งจะ ยิ่งทำให้เรามีอารมณ์อยากกินข้าวใช่ไหม อือหือเนี่ย ใครอยากซื้อจานก็ สิลงอันนั้นไปให้เด้อจ้ะ จานเพิ่นเพิ่นงามอยู่จานเพิ่นแล้วงามใส่กินเป็นซุปเปอร์แวร์ไปแต่บ่แตกบ่แตกดอกค่ะ สวย เดี๋ยวจะถามราคาเซ็ตเพิ่นขายเซ็ตเท่าใด อืมอ่าเอาโอ้อย่าโชว์จานช่วยแม่ <laughs> เสียงอะไร อืม อุ้ย กินได้
Godis.
ก็ดีอ่ะร้องเพลงอีกสักท่อนสิร้องเพลงให้เราจะมักจะปิดคลิปแล้วมันนานละสิบนาทีละอ่ะแล้ว แล้วลูก อ่ะร้องเพลงสิร้องเพลงอะไรได้บ้าง แก้วรอพี่ได้ไหม เพลงเดิมนั่นแหละก้นกระทะยังไม่ทันทันดำก็ได้ ฮะ อืมอ่ะร้องสิอ่ะ อืม อ่ะ
มันก็เลย
เหมือนกันเลย บายบายจุ๊บจุ๊บก่อน บายบายจุ๊บจุ๊บก่อน คุณนายก้มกินคักไหลบายบายจุ๊บจุ๊บมัน บายบายจุ๊บจุ๊บก่อน เร็ว บายบายจุ๊บจุ๊บก่อน ฮัลโหล โอ้ยบายบายจุ๊บจุ๊บ แซ่บหลายบายบายค่ะ